สวัสดีครับ ผมปราณปิ่นทอง หัวหน้ากลุ่มคุณภาพทางประสาทสัมผัสในอาหาร กองผลิตภัณฑ์อาหารและวัสดุสัมผัสอาหาร กรมวิทยาศาสตร์บริการนะครับ วันนี้ขอเชิญเข้ามาเยี่ยมชม ห้องปฏิบัติการทดสอบรสชาติอาหารไทย มีหลายห้องนะของเราห้องแรกจะเป็นห้องพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร ขอเชิญนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านกระบวนการพัฒนา จนได้เป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปที่สามารถวางจำหน่ายในท้องตลาดได้นะครับหมูยอตัวนี้เป็นหมูยอไขมันต่ำไม่มีการใส่ไขมันใดๆทั้งสิ้นแคลอรี่ต่ำมาก ใช้กระบวนการทดสอบชิมประมาณ 3-4 เดือน ทดสอบชิมเราทำเทียบกับหมูยอที่ขายตามท้องตลาดอีก 3 ยี่ห้อ เราพัฒนาคือชิมปรับสูตรจนผู้บริโภคยอมรับและให้คะแนนเท่าเทียมหรือดีกว่าผู้ขายในท้องตลาดตัวที่2นะจะเป็นเนื้อสัตว์ของผู้สูงอายุ ซึ่งปกติแล้วถ้าเราทำเป็นเนื้อแดดเดียวแข็งมากนะฮะผู้สูงอายุรับประทานไม่ได้ ใช้กระบวนการวิจัยโดยใช้สับปะรดเข้ามาช่วยในการทำให้เนื้อมันนุ่มลง นมข้นหวานจากมะพร้าวสินค้าตัวนี้เกิดจากผู้ประกอบการผลิตน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมีของเหลือที่ต้องทิ้งวันละ2 ตัน ก็มาขอให้เราช่วยพัฒนา จุดเด่นคือไม่มีผลิตภัณฑ์จากสัตว์ปนเลย พวกที่เป็นมังสวิรัติก็รับประทานได้นะครับส่วนผลิตภัณฑ์อื่นๆ เราก็พัฒนาในแนวเดียวกัน คือพัฒนาสูตรแล้วก็ชิมจนได้สูตรที่ผู้บริโภคยอมรับ ส่งให้ผู้ประกอบการนำไปผลิตจำหน่ายต่อไป ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารนั้น เราจะต้องมีเครื่องมือในการช่วยนะครับเครื่องมือเครื่องแรกนี้เขาเรียกว่าเครื่องทำแห้งแบบแช่เยือกแข็ง มันมีประโยชน์ในแง่ของการรักษากลิ่นรสและสีของอาหาร ในกระบวนการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดมันจะมีองค์ประกอบพวกพริกกระเทียมผักชีต่างๆพวกนี้กลิ่นมันหายง่าย แต่เมื่อไรที่ผ่านเครื่อง freeze dry แล้วกลิ่นรสยังคงใกล้เคียงของเดิมมากพอนำมาผสมกันแล้วเติมน้ำเข้าไปคนๆๆเสร็จปุ๊บกลิ่นรสเหมือนของสดเลย ข้อดีของมันคือตรงนี้รักษาความสดของสินค้านั้นได้นะครับเครื่องอัดพองอาหารผลิตภัณฑ์อาหารที่ใช้ได้ก็คือพวกแป้งต่างๆธัญพืชเข้าเครื่องนี้แล้วมันจะอัดพองออกมาเป็นอาหารสำเร็จรูปเราสามารถรับประทานได้ทันทีนะฮะเราอัดพองออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ออกมา มันสะดวกนะครับในการทำอาหารไม่มีการทอด คนที่รักสุขภาพอาหารประเภทนี้นะฮะใช้เครื่องนี้ช่วยได้ เป็นเครื่องวัดเนื้อสัมผัสในอาหาร เครื่องนี้วัดความแข็งของอาหารประเภท snack แบบนี้ วัดเส้นแบบเส้นบะหมี่ วัดความยืดหยุ่นพวกหมูยอลูกชิ้นไส้กรอกได้หมด ลักษณะการทำงานก็คือ มันจะกดลงไปแล้วจะมีเซ็นเซอร์วัดว่ามันมีความแข็งเท่าไหร่ ส่วนเครื่องนี้เป็นเครื่องที่เรียกว่าเป็นเครื่องห่อหุ้มสารอาหาร สารอาหารประเภทกลิ่นรสที่เราต้องการหรือสารสกัดสมุนไพรเราสามารถห่อหุ้มด้วยเครื่องนี้เหมือนแคปซูลกลมๆรักษากลิ่นรสอาหารได้ ห้องนี้เป็นห้องปฏิบัติการทางประสาทสัมผัส หรือเรียกว่าห้องชิมนะครับเรามีซอฟต์แวร์สำหรับการประมวลผล เมื่อนักชิมชิมเสร็จแล้วกรอกเข้าไปในข้อมูล พอทุกคนทำเสร็จเครื่องจะประมวลผลออกมานะครับชอบมากชอบน้อยผิดหรือถูกหวานมากหวานน้อย จะอยู่ในข้อมูลที่เป็นประมวลผลหมดเลย ดูขณะที่ระหว่างทดสอบเขาจะกดไฟสีเหลือง แจ้งให้ผู้เสิร์ฟรู้ว่ากำลังทดสอบอยู่ เมื่อไรที่เขาทดสอบเสร็จเขาจะกดไฟสีเขียวเพื่อเรียกตัวอย่างใหม่เข้ามาทำแบบนี้จนทดสอบเสร็จ ในการชิมอาหารโดยมนุษย์นั้นมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะนะครับ ชิมไป 3-4 ตัวอย่างก็เริ่มล้าและค่าที่ได้ไม่ถูกต้อง เราจึงต้องมีเครื่องมือเข้ามาช่วย เรียกว่าเครื่อง Taste Sensing System ตัวหัววัดเนี่ยทำมาจากเยื่อเลือกผ่าน เลือกให้เฉพาะรสใดรสหนึ่งผ่านเท่านั้น มันจะมีการประมวลผลกันออกมาเป็นแต่ละรสแต่ละรสเป็นยังไง มีรสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มรสขมรสอูมามิคือรสอร่อย แล้วก็รสตกค้างรสฝาดรสเฟื่อนติดลิ้นอย่างเงี้ยเครื่องนี้ก็วัดได้นะครับแต่ละหัววัดมันจะมีเส้นแต่ละสีมันจะวัดค่าแต่ละค่าออกมา เสร็จแล้วมันจะมวลผลเป็นตัวเลขออกมา เครื่อง GCOMS เป็นเครื่องวัดกลิ่นในอาหาร ส่วนของการวิเคราะห์ประมวลผลได้ละเอียดมาก แยกแยะองค์ประกอบได้ชัดเจนละเอียดค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนของชุดดมกลิ่น สามารถทำได้2คนพร้อมกันได้ คนดมด้วยเครื่องทำงานด้วยทำพร้อมๆกันนะครับ ถึงจะได้ผลออกมาเราสามารถแยกแยะองค์ประกอบน้ำมะพร้าวน้ำหอมของปลอมกับของแท้ เวลาฉีดเครื่องผ่านคอลัมน์แล้วมันจะระบุออกมาเลยว่าองค์ประกอบของแท้เป็นยังไง ปริมาณเท่าไหร่ พีคที่เกิดขึ้นตรงนั้นมันจะแยกเป็นองค์ประกอบเล็กๆเป็นส่วนๆนะครับ บางพีคไม่มีกลิ่น บางพีคมีกลิ่น แต่แยกได้ เราระบุได้ว่าของแท้หรือไม่แท้จากพีคตรงนี้นะครับ ในส่วนของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นั้น เราสามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิตของผู้ประกอบการได้ ถ้าใครมีปัญหาตรงนั้นก็เชิญเข้ามารับบริการจากเราได้ เราสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้พร้อมกับทดสอบชิมในตัวด้วย